ค่ะจบเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะคะก็มาถึงช่วงสาระน่ารู้ในการดูแลสุขภาพค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการของเรามีสมุนไพรเก้าชนิดมาฝากกันนะคะ ชนิดแรกนะคะก็คือ ว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะช่วยรักษาแผลเรื้อรังโดยเฉพาะแผลในกระเพาะอาหารนอกจากนี้ยังใช้เป็นยาทาภายนอกรักษาแผลผุพองฆ่าเชื้อแบคทีเรียและช่วยสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นค่ะ ค่ะสมุนไพรที่สองนะคะก็คือสะเดาค่ะสรรพคุณของสะเดานะคะช่วยรักษาโรคผิวหนังอักเสบที่เกิดจากน้ำเหลืองไม่ดีค่ะช่วยบรรเทาอาการคันในลำคอช่วยในการย่อยอาหาร บรรเทาอาการของโรคริดสีดวงและยังเป็นยาบำรุงเลือดบำรุงธาตุทำให้เจริญอาหารค่ะสมุนไพรที่สามนะคะมะขามป้อมค่ะ มะขามป้อมนะคะเป็นยาขับปัสสาวะขับเสมหะทำให้ชุ่มคอบรรเทาอาการกระหายน้ำ และยังมีสรรพคุณเป็นยาระบายเหมาะสำหรับผู้ที่ท้องผูกเป็นประจำช่วยให้ขับถ่ายสะดวกและรักษาโรคและกระปิดและกระเปิดค่ะสมุนไพรที่สี่นะคะก็คือมะแว้งค่ะมะแว้งนะคะเป็นยาขับปัสสาวะช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอนอกจากนี้มะแว้งยังช่วยให้เจริญอาหารสามารถทำให้รับประทานอาหารได้มากขึ้นค่ะสมุนไพรที่ห้านะคะยอดมะรุมค่ะยอดมะรุมนะคะสามารถบำรุงประสาทและสมองนะคะนอกจากนี้มะรุมยังช่วยบำรุงกระดูกบำรุงกล้ามเนื้อเหมาะสำหรับผู้สูงอายุควรรับประทานเป็นประจำค่ะสมุนไพรที่หกนะคะหอมแดงค่ะหอมแดงนะคะช่วยรักษาการไข้หวัดลดเสมหะและแก้ร้อนในรักษาโรคในช่องปากปากเปื่อยลิ้นแตกนอกจากนี้ยังช่วยบำรุงร่างกายค่ะสมุนไพรที่เจ็ดนะคะหอมหัวใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่เป็นยาขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อรักษาอาการของโรคริดสีดวงและโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายเหมาะสำหรับลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะสมุนไพรที่แปดนะคะพริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนูนะคะขับเหงื่อขับลมขับเสมหะบรรเทาอาการปวดท้องแก้อาเจียนและช่วยย่อยอาหารนอกจากนี้ยังทำให้เจริญอาหารค่ะสมุนไพรที่เก้านะคะตัวสุดท้ายแล้วสมุนไพรที่เก้าก็คือใบเมี่ยงค่ะ ใบเมี่ยงเป็นยาบำรุงหัวใจช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีและเป็นยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนอกจากนี้การรับประทานใบเมี่ยงยังสามารถรักษาอาการท้องร่วงท้องเสียให้หายได้ค่ะ ทราบประโยชน์กันไปแล้วนะคะลองนำไปเป็นเมนูสุขภาพหรือนำไปใช้ประโยชน์ตามสรรพคุณกันดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อดีกว่าค่ะ